ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตแอนิเมะจากญี่ปุ่นนะครับที่ตอนนี้ก็ได้เข้าฉายที่สหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา โดยทำรายได้นะครับ 3 วันแรกในโรงภาพยนตร์จำนวนกว่า 3,315 แห่งนะครับทั่วสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ทำรายได้เปิดตัวครับสูงไปถึง 70 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับผมกลายเป็นแอนิเมะที่ทำรายได้เปิดตัวสูงที่สุดในสหรัฐอเมริกาตลอดกาลเลยนะครับผมก็ได้ทำการแซงโปเกมอน The First Movie นะครับที่แม้จะเป็นหนังแอนิเมะที่ดัดแปลงมาจากเกมของ Nintendo ซึ่งโด่งดังทั่วโลกอยู่แล้ว แล้วก็เป็นหนังที่จัดจำหน่ายโดย Warner Brothers แต่ก็ต้องนับว่าเป็นแอนิเมะญี่ปุ่นนะครับผมที่ทำรายได้เปิดตัว 3 วันแรกที่สหรัฐอเมริกาที่ฉายตั้งแต่ปี 1999 นะครับ ซึ่งเรื่องนั้นทำรายได้เปิดตัวสูงถึง 31 ล้านเหรียญเลยนะครับ และณปัจจุบันนะครับรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 352 ล้านเหรียญนะครับ บางแห่งก็บอกว่า 470 ล้านเหรียญนะครับ ก็จะสามารถเอาชนะศึกรถไฟสู่นิรันดร์ที่จบไว้ 506 ล้านเหรียญได้ไหม ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ